โอ้ย
อืม
โอ้สบายจังเลย
การทำไมอาบน้ำนานจัง
โอ้ อืมเอาก็มันร้อนอ่ะ
เร็วเราต้องออกเดินทางแล้ว
มืดก็ยังร้อน โอ้ไม่อยากไปเลยอ่ะ
เออเร็วเร็วหัวห้น้าอย่าบ่นมาก
โอ ย เกลียดอ่ะ
เร็วเร็วไปเก็บของเก็บของ
เออเอาอาหารไปแล้วกัน
โอเค โอเค
เอาแค่นี้แล้วกัน
โอเค
โอ้ยนอนดูทีวีดีกว่าเออ
เอาไม่ออกเดินทางโอ้
ไม่พอออกพรุ่งนี้ก็ได้นอนดีกว่าอืม
เฮ้ย
อืม
นะคะไปนอนแล้ว
เออไม่ไปจริงเหรอวะ เฮ้ยไปก็ได้
อืม
โอ้โหไป
ไปขึ้นรถเลย
มืดแล้วอ่ะจะไปจริงเหรอ
ไป
จะไปคันไหนเขาไปคันนี้นะ
เออมันซ้อนได้ไหมอ่ะ
ไหนอะลองซ้อนดิ
อ่ะได้ได้ได้ไปเลย
ซ้อนได้อ๋องั้นไปกับเขานะ
โอเค
โอเคไปทางนี้ใช่ปะตรงไปเลยใช่ปะ เฮ้ยแก
เลี้ยวเปล่า
ทาง ทางกั้นอ่ะ
เขาซ่อมถนนอยู่หรือเปล่า
เออแล้วไปยังไงอ่ะ
มันน่าจะมีทางโค้งอะไรหรือเปล่าอ่ะ
อ๋อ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 จำได้แล้วมันมีทางรถไฟใต้ดินอยู่ทางซ้ายมืออ่ะ
อ๋อโอเคไปเลย
โอเคขอถอยรถก่อนนะ
ได้
เงี้
เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอ้ย เออทางไหนนะทางไหนนะรู้สึกที่นี่จะเปิดใหม่ด้วยแหละนี่ไง
อืมอ๋ออ๋อนี่เหรอ
ใช่ใช่ใช่เปิดใหม่เปิดใหม่
อ๋อเขาไม่เคยแบบขี่รถไฟใต้ดินเลยอะ
โอ้โหแต่บรรยากาศน่ากลัวดูดิ
โหลายแบบ
อืม
แก้ม <laughs> เหมือนลูกตาเลย
โอ้ ลายเหมือนลูกตาเลยอ่ะ
นั่นดิโหคนมาเพ้นสีเก่งมากเลยเนี่ย
อืม เปิดใหม่แน่เลย
อืม
โอ้เข้าไปเถอะ
ขี่อึ๊บ โอ้คนไม่มีเลย
อ้าว มันไม่มีประตูออกอ่ะ
เอา
เฮ้ยหรือว่ามันเปิดอัตโนมัติหรือเปล่า
ชึบเอาแกมันไม่เห็นเปิดให้เขาเลย
เอ้า เฮ้ย ทำไงดีเนี่ยโอ้ยเพิ่งเปิดใหม่แล้วมั้งโอ้โหแล้วไฟอะไรเนี่ยไฟสลัวมากเลยไฟติดติดดับดับ
เออ <laughs>
โอ้โห
คนก็ไม่มีด้วย
คนไม่มีเลยสงสัยเพิ่งเปิดบริการแย่มากไงคนเลยไม่มีไง
นั่นสิพนักงานก็ไม่มีเลย
อืม อืมทางนั้นก็ไปไม่ได้อะน่าจะเป็นห้องคนขับนะไปไปทางนี้ดีกว่า
เอ๊ะเออ
เออตามมาตามมา ผมมีห้องน้ำเนี่ย
โอ้โห อย่างกับลูกตานี่
โอ้ไม่มีอะไรเลยโอ้โหน้ำอะไรแดงๆเนี่ย
เฮ้ยเกณฑ์น้ำอะไรอ่ะ
อุ้ย
โอ้ยเออไม่ล่าส้วมแน่เลย
ออกมาก่อน โอ้ย มีป้ายอะไรเนี่ย
มี
เออ
อะไร
หนีไปเหรอ
หนีไป <laughs> อะไรอ่ะเขาแสดงหนังอยู่เหรอ
อะไรเนี่ย เออ มีกล่องด้วยเฮ้ยมีไฟฉาย
งั้นเอาคนละอันละกัน
เออดี ดีเหมือนกันโอ้มืดอยู่พอดี
ขี่
เออ
เอ้ย
โหมีกล่องอะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ย มันแปลกๆนะแกไม่มีคนเลยอ่ะ
โอ้เขาขนส่งสินค้า อืม
โห
มีแต่ใยมุม
เราลองสำรวจปะ โอ้โห
อืม
อืม
อืมอะไร
มีแต่ใยแมงมุมแล้วเนี่ยดูแบบว่าอุ้ยมีบากุเต้
อืม
เป็นขนมปังยาว
อืม
ๆโอ้
เฮ้ยใครอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ช่วยด้วย
คุณ เอา
เฮ้ย
ใครอ่ะ
คุณเป็นไร
ใคร
เออ
อ่ะ
อ่ะ
คุณเป็นใครเนี่ยโอ้ยนั่นน้ำอะไรเนี่ยเต็มห้องเลย
ช่วยผมด้วย ช่วยผมด้วยผมโดนขัง
เออเออเอ้ยแกหัวใจคนเต็มไปหมดเลย
ช่วย เฮ้ย
เฮ้ย อะไรอ่ะ
อุ้ยของจริงด้วย
เดี๋ยว เอ้ยเดี๋ยวผมหาทางช่วยนะเดี๋ยวผมหาของก่อนแกช่วยเปิดหาของเลยเออเออ
โอ้โห อุ้ยมันทุบไม่ได้อ่ะ
เอ้ยเอ้ยมีปืนลูกซองด้วย
หรือว่ายิงประตูเลยไหม
เออ เออยิงยิงเลยคุณถอยนะครับ
ไปแล้วครับ
โอ้โห
อุ้ย
ไม่ออกอ่ะ โอ้ยเปิดกล่องก่อน
เฮ้ยหา
เออเออเกมเจอปุ่ม
เฮ้ยปุ่ม
ไหน
อ๋อนี่ไง
เอาเลยเลยเลยเปิดเลยเปิดเลย
เปิดเลยใช่ปะ อุ้ย
ทำไมอ่ะ
เออเอ้ยเข้าไปหาคุณโอ้ย
เอา
เอ้า
เอาเลยก็ติดกันหรอก
เออเออเข้ามาเข้ามาหวานเข้ามา
ชึบ
เออคุณเป็นไงบ้างเนี่ย
เอา
สบายแล้ว
เกียร์เดี๋ยว
เอ้า
เออ เอาแล้วเราออกไงอะ
แล้วเราจะออกยังไง
เอาคุณไม่ได้บอกเหรอมัน เอามันออกไม่ได้เหรอ
มันไม่มี
แล้วเขาจะเรียกให้ช่วยทำไมเล่า
โอ้ย แล้วเราจะออกยังไงอะ
เฮ้ย เฮ้ยผมนึกออกแล้ว
อะไรครับ
อะไรอ่ะ
ผมมันน่าจะมีปุ่มอยู่ข้างล่างน้ำนี่แหละครับแต่ไม่รู้ตรงไหนอะ
อ๋อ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 
ใช่เหรอ
มันช่วยเอ้ยผมเห็นกล่องตรงนั้นอ่ะคุณ
นี่
เฮ้ย
เออคุณไปไหม
ผมกลัวน้ำ
โอ้ยแกไป
เกเขาเป็นผู้หญิงนะ
เฮ้ย ผมลงไปใช่ไหมเนี่ยโอเค
คือ แซบสู้
เอาเลย สู้ๆเอาไว้
เฮ้ย โอ้โหเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วโอ้โหแล้วมันมาทำไมตรงนี้เนี่ย
กั้นหายใจไว้กั้นหายใจไว้
โอ้ย เฮ้ยเอ้ยจม อ่าโอเคทุกคนออกออกมาออกมาออกมา
เอาเลย
ๆอ๋อเว้ยเว้ย
เอาเลย เอ้ย
ไปเลยไปเลยครับ
เออแล้วคุณมาทำอะไรที่นี่
โอ้
มาทำอะไรที่นี่เนี่ย
ผมเข้ามาเดินเล่นครับแล้วก็อยู่ๆก็โดน อะไรไม่รู้อะผมมองไม่เห็นนะ
โอ้
อ๋อ
ย
มันคืออะไรอ่ะ มันเหมือนน้ำย่อยอะเลยอะน้ำย่อยกระเพาะอะ
เฮ้ยหัวใจเลย
มันเหมือนเราอยู่ในท้องอะไรสักอย่างเลยนะอุ้ย
เออ
ใช่เหรอ
แปลกๆเนาะเออแบบแดงๆอ่ะเหมือนอยู่ในหนังกระเพาะเลยอ่ะ
มันใช่ใช่ที่ไหนเลย เฮ้ยแกพูดได้น่าเกลียดมากเลย
โหแล้วนี่เหมือนน้ำย่อยเลยอ่ะ น่ากลัวมากเลยอีสกปรก
ใช่
เอ้ย อืม รู้สึกว่าทางนี้ก็ มันล็อกอ่ะ คุณเข้ามาที่นี่นานยังเนี่ยแล้วมันไปติดได้ไง
ผมเพิ่งเข้ามาเนี่ย
อืม
เออ รู้สึกเรายังไม่สำรวจห้องน้ำนะลองดูที่เผื่อมีปุ่มซ่อนอยู่
เออมีแต่น้ำเหมือนน้ำเลือดเลยแก
มันมี
เหี้ย
ไปโดนอะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ
เออ เฮ้ยอะไรคุณกล่องเหรอ
อะไรอ่ะ
กองผมเจอกองเฮ้ยเนี่ยปุ่ม
วิ
ไม่มีปุ่มเหรอเอ้ยเอาเปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย
งั้น ไปเลย
เออ
ไอ้
โอเค
ไปไป
ไม่เลยครับ
เออแล้ว
ยึบ
แล้วจะไปทางนี้ยังไงเนี่ยทางคนขับเนี่ย
เฮ้
เราต้องไปดูนะแบบเผื่อแบบมีคนติดอยู่อีกอะไรเงี้ย
ไม่มีปุ่มอีกปุ่มอะ เออใช่ใช่ใช่ เออหวานคิดได้ว่ะเรายังคิดไม่ได้เลยเราคิดจะหนีอย่างเดียวโอ
อย่างนี้นะ
้
ไปหาคนก่อนเผื่อมีคนติด
เออต้อง เออต้องหาปุ่ม
ชะตากรรมเหมือนผม
อืม
ปุ่มมันอยู่ไหนมันต้องมีปุ่มตรงนั้นอะ
จริง
ช่วยมันทุบเก้าอี้ไหมเผื่อแบบอยู่สักที่หนึ่ง
เฮ้ย
เอ้ย
ทบเก้าอี้สิ
อาจอยู่ในเก้าอี้ก็ได้นะปุ่มอะ
เออ
เหลือตัวเดียวแล้วอะ เฮ้ยกอง
เฮ้ย
เฮ้ย
แกเปิดดิแก
เออเอ้ยนี่ไงปุ่ม
เฮ้ยปุ่ม
ใช่เหรอ
นี่
โอเคโอเคเปิดเลยเปิดเลย
เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลยพี่
เอองั้น
มาเร็ว
คุณชื่ออะไรอ่ะคุณ
อุ้ย
ผมชื่อ
แก
ฮะโอ้โหโอ้โห
ดูดิ
อุ้ย
นี่อะไรเนี่ย
อะไรเนี่ย
ฟันเหรอเฮ้ย
เฮ้ย
อ
น้ำย่อยโอ้โห
ี
ผมว่ามันไม่ใช่รถไฟแล้วแหละคุณผมว่ามันต้องเป็นท้องตัวอะไรสักอย่างแกต้องมาอยู่ท้องสัตว์ประหลาดนะเนี่ย
เฮ้ย
อี แกน่าเกลียดอะ
โอ้โอ้นั่นคุณถือไฟนะเดี๋ยวผมจะถือปืน
ได้ครับ
แล้วว่าแต่คุณชื่ออะไรนะ
โอเคปะ
ผมชื่อกล้าครับ
อ๋อคุณ
โอ้
คุณ
ค่ะคุณ
ชื่ออะไรกันเนี่ย
ผมชื่อฟิโต้ครับอันนี้ก็แฟนผม
ชื่อโฟกันซี่ ไม่ใช่
อ๋อโอเคครับ
ใช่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 คุณนำหน้าเลยไปถือ
โอ้
เฮ้ย
ปืนเอง เออเก็บไปก่อนเดี๋ยว
เฮ้ย อุ้ย
อุ้ยอุ้ย
อุ้ย
อี ขนลุก
อุ้ยอุ้ย ใครอะ
เฮ้ย
เฮ้ยคุณหัวกะโหลกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกลัวเฮ้ย
ว่า
เฮ้ยเฮ้ยจม
แกกลัว
ว่าเฮ้ยอะไรอะ
จมจม
อย่าเบียดกันอย่าเบียดกันอย่าเบียดกันโอ้ย
โอ้ย
อุ้ยดูคน
โอ้ โดนอะไรเนี่ย
อุ้ย
โอ้ นี่ มันไม่ปกติแล้วแหละรถไฟเนี่ย
เอ้
มันไม่ใช่
ย
โห
รถไฟเร็วคุณ
น้ำอีกเนี่ย
โอ้โห
หยี แล้วนี่คืออะไรหน้าต่างหรือดวงตาเนี่ยหรือว่าที่เราเห็นเป็นหน้าต่างมันคือดวงตา
โอ้ต้องเป็น ตาแน่ๆเลยแก
โอ้ย
เอ้ยเอ้ย
เดี๋ยวเข้าน้ำเองแกไม่ต้อง
ผมกลัว
โอ้ย
อุ้ย
เอ้ยเอ้ย
บึ้งอ่า อ่า
เอ้ยเขาติด
โห
อุ้ย
เฮ้ยเรานั่งอยู่เฮ้ย
อะไรครับอะไรครับเออ
รีบมาเร็ว
อุ้ย
โอ้ไม่น่าเลยไว้อะไรเนี่ย เออกินชีสไหมคุณ
เอิ่ม
นี่
รู้สึกว่าข้างหน้าจะเป็นห้องคนขับนะเตรียมพร้อมหรือยัง
พร้อม
ผมมวยไทย
เราต้อง ใช่ใช่ผมมีปืน
อุ้ย
มีไฟฉาย
อย่าจอผมกลัวครับ
โอ้รู้สึกว่าเรายังออกไม่ได้อะเราต้องหาไอ้นั่นแหละ ปุ่มนะใช่ไหมเพื่อไปเปิดตรงนั้นเนาะ
ใช่แล้ว
อืม
โอ้ยแต่ว่าคงยังมีคนขับอยู่นะ
อืม
แต่ไม่มีคนขับมันจะไปได้ไงล่ะ
โอเค อืมคุณนำเลยนะ
แต่
อ่ะคนนำดีกว่าครับ
คนมีปืนนำดีกว่า
พี่ต้นนำเลย
เอ้ย
ยึบ
ตามมารู้สึกจะปลอดภัยนะ เออ ผมถือปืนไว้ก่อนนะคนอยู่ข้างหลังผมไว้
โอเคโอเคครับ
อืม
อืมมีแต่ฟันหมดเลยโอ้โหน้ำน่าเกลียดมากเลย
ถือไฟฉายให้
เขียว
เฮ้ยทุกคนมันไม่มีคนขับอ่ะ
เอ้า
เอา
เฮ้ยนี่มันฟันอะไรกันเนี่ย
ผมฟันมันหรือเปล่าเนี่ย
เออ เออ
อี
โอ้โหขับไม่ได้ด้วยเหรอเนี่ย
น่าเกลียด
อี
มันไม่มีแบบ
สกปรกเราจะออกยังไงเนี่ยเอาไงต่อดีมันไม่มีปุ่ม
ที่ดู นั่นสิ
ต้องหาปุ่มนะครับ
อืม โอ้ยคนขับก็หายตัวไป หรือไม่มีคนขับตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
นั่นสิแล้วมัน
โอ้
เคลื่อนตัวได้ไงอ่ะ
เออโอเคเดินกลับดีกว่าเนาะ
ไปอุ้ย จึ๊บ เอา
เฮ้ยใครอ่ะเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
ว้า
เฮ้ยทุกคนออกทุกคนอืม
เฮ้ย
จริงจริง
เออ
อะไรอ่ะ
เฮ้ยได้ปุ่มมาด้วย
อุ้ย
เมื่อกี้ใครอ่ะ
ตัวอะไรพี่
เออ น่าจะเป็นคนขับปะเมื่อกี้โอ้โหอยู่ดีเข้ามาตีบ้ามากเลย
ตัวอะไร
อยู่ดีวาร์ปมาเลยอ่ะแกตกใจ
โอ้โห
ขวดเดี๋ยวขวดมาขวดอยู่ห้องแอร์อุ้ย
มากเลย
หนีเถอะทุกคนรีบหนีเถอะ
เดี๋ยวนี้ไปก่อนนะ
โอ้โห โอ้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 เออเราผู้หญิงด้วยเราผู้หญิงด้วยโอ้ยโอเค lady first
อึ๊บ
โอ้
ไป
รีบหนีเถอะที่นี่ผมว่าไม่ใช่แล้วแหละ
โอ้ยมู
แต่คนขับเมื่อกี้ก็แขนขาดด้วยนะ
เขาเป็นผี
หรือว่า เขาโดนตัวนี้กินหรือเปล่าใช่หรอ
ผีเหรอ เขาเป็นซาตานแบบเอ้ยไม่มีปุ่มอ่ะ อืมยังไงดีเนี่ยโอ้ทำไมไม่มีปุ่มอ่ะ
เอ้ย
โหต้องเป็นเสียงไอ้นี่คำรามแน่เลย
โอ้ยทุกคนรีบออกจากที่นี่กันเถอะโอเค
ไป
ไปเลย
โอ้ยโอเค
โอ้ย
เปิดให้ผมเปิดให้ทุกคน
เอ้ยโอเค
รักมาเร็วโอเค
จิ๊บ
เออนี่
โอ้ย โอ้ยแบบ
Lady first ครับไปก่อนเลย Lady first
โอ้ยมี
thank you
หมดเลยอ่ะ
โอ้ยโอ้ย
ดูเลยอ่ะ
โอ้ย รู้อะไรเนี่ย
โอ้ เต็มหมดเลย
รอยสิวมันเหรอ
โอ้โห
น่าจะทางนี้นะทุกคนโอเคทุกคน
ออกเลยออกเลย
คุณกล้า เฮ้ยทุกคนเปิดให้เปิดให้เปิดให้
ไปครับ
โอ้
โอ้โห
ไปเร็วผมไปอยู่เลย
โอ้
หนีเถอะหนีเถอะแล้วคุณกล้าบ้านอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ซอย15ครับ
อ๋อคุณกลับเองนะครับผมไปแล้วหวานไปเร็ว บ๊ายบาย
เอา
โชคดี
เรา
คุณกล้าบ๊าย
คุณ
ด้วย
บายครับผม
ไว้เจอกันใหม่
บ๊ายบายคุณ
เร็วด้วย
บาย
เอ้ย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 
เฮ้ย
<laughs> เออแกโอ้โหเจอแต่เรื่องอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
ตัวอีก็ต้องรีบไปอาบน้ำแล้วเขาไม่ไปแล้วไปทงไปเที่ยวไม่ไปแล้ว
เออไปแล้วไปอาบน้ำดีกว่าอาบน้ำด้วยกันเลย
เฮ้ยไม่เขาอาบก่อน Lady First
โอ้โห น้ำตรงนี้ก็ได้วะบุ๋มบุ๋มบุ๋ม
เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์ ฆ่าแชคานฆ่าแชคานถลกหนังมันออกมาหมดถลกหนังมันออกมาหมด มันฆ่าวัวมันฆ่าควายเมาคี